ทางนี้แก้วมังกรอันนี้ก็อ่านแล้วเมื่อกี้หวานชอบมากๆค่ะ แพงแค่ไหนก็ซื้อกินเนาะน้องก้าวเนาะถ้ามันถ้ามันมันอยากกินเนาะอืม ลูกในหัวสวัสดีครับแม่ซูขอบใจนะในหัวลูก พี่เทพบอก ไม่อ่านคอมเมนต์ผมเลยไปล่ะว่าสันว่าเอ้าก็อ่านทุกคอมเมนต์อยู่นะ ก็พี่เทพไม่เห็นเขียนอะไรมาเลย ค่ะเนื้อข้างในค่ะอืมพี่ พี่ยังไม่เคยเจอนะ อยากเจออยู่ แต่อันนี้มันออกเปรี้ยวๆน้องก้าวน้องก้าวอยู่ที่ไหนนะพี่ยังไม่ได้ น้องก้าวก็อยู่อยู่นอร์เวย์ป่ะน้องก้าว ผมผมบอกว่า วันเกิดมาดามวันที่สิบสองสิงหา ใช่หรือเปล่าใช่พี่เทพ เดาถูกมาก อยากอยากอยากรู้หรือเปล่าว่าทำไมพี่เทพเดาถูก ให้บอกไหม ให้พี่เทพให้หนูเป็นคนบอกไหม ตอบมา ก้าวอยู่สวิตอ๋อโอเคก้าวอยู่สวิต ก้าวอยู่ใกล้ไอ้ไอ้วัดไทยที่เขามีโบสถ์ด้วยไหมน้องก้าว พี่เคยไปพี่เคยไปบวชพระ ที่นั่น รู้สึกว่าตอนนั้นเขาจะบวชพระองค์สิบสององค์หรือกี่องค์ก็ไม่รู้ โอ้ยจัดงานแบบขบวนใครขบวนมันนะ นาคใครนาคมันเนาะแห่กันเป็นแบบยาว เพราะเขามีโบสถ์ใช่ไหมมีโบสถ์มันบวชพระได้ใช่ไหม พี่ไปพี่ไปพี่ไปประเทศออสเตรียไง แล้วทีนี้ พอดีพี่มีเพื่อน ก็เหมือนมีมีญาติแหละเมื่อก่อนน้องสาวพี่ คนหนึ่งอยู่ประเทศออสเตรีย พี่เทพไม่เห็นเขียนมาเลยว่าจะให้ให้ตอบ ให้ตอบให้ไหมว่าทำไมพี่เทพ ถึงจำได้ว่าวันเกิดหนู แล้วเขาก็ คนที่เขาไปไปบวชอ่ะ เขาเช่ารถเมล์ไอเช่ารถเมล์คันหนึ่งเลยนะรถเมล์คันใหญ่ วัดไทยอยู่อยู่ที่ อ่า เอเอ เอเอกิเอกิ ก็ไม่ไกลเท่าไหร่ค่ะ ขับรถแค่อ๋อ ถ้าชั่วโมงเดียวไม่ไกลเลยนะ ไม่ถือว่าไกล อืม วัยรุ่นสร้างตัว มันไผน้อวัยรุ่นสร้างตัว สวัสดีจ้าวัยรุ่นสเอา ขอบคุณนะคะ สวัสดีจ้าวัยรุ่นสร้างตัวสบายดี เพียนเพียนใช่ปะ น้องก้าว <laughs> อ่านว่ายังไงคือภาษาอังกฤษ เขียนเป็นภาษาไทย ให้พี่หน่อยน้องก้าว <laughs> ขอบคุณนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจขอบคุณทั้ง ยี่สิบสี่ ล้านดวงใจนะคะ